สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ Gypsy By Kru Ai นะคะ คลิปนี้มาทำนายดวง Pick a Card เลือกไพ่หาคำตอบได้ด้วยตัวของคุณเองในหัวข้อเขาจะกลับมาไหมนะคะ วันนี้มี 3 กองให้กับเพื่อนๆได้เลือกกันด้วย ตั้งจิตทำสมาธิทวนคำถาม อาจจะหยุด pause ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาดูกองไพ่ที่ชอบมากที่สุด กองที่ 1 สีเขียวค่ะ กองที่ 2 สีทอง และกองสุดท้ายสีม่วงค่ะ ม่วงชมพูนะคะ จะออกเป็นแบบว่าม่วงชมพู ดึงดูดกองไหนเลือกกองนั้นนะคะ เพราะนั่นจะเป็นคำตอบของคุณ เขาจะกลับมาไหมค่ะ เดี๋ยวเราไปรับฟังคำตอบในกองที่คุณได้เลือกกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง Gypsy By Kru Ai นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1นะคะ หรือว่าสีเขียวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตวางไว้ข้างบนนะคะขอวางไว้อย่างนี้แล้วกันเนาะวันนี้นะคะเรามาทำนายดวง Pick a Card นะในหัวข้อ เขาจะกลับมาไหมอันนี้ก็เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ เขาจะกลับมาไหมการทำนายดวงของเราเป็นการทำนายดวงแบบ general reading อาจจะมีนะคะ ขออนุญาตวางไว้อย่างนี้แล้วกัน อาจจะมีที่ตรงนะคะ หรืออาจจะไม่ตรงกับเพื่อนๆ เพราะว่าเป็นการทำนายโดยทั่วไปนะคะ แต่ยังไงก็ลองรับฟังกันดูก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ channel ของเราด้วย เพื่อนๆ อย่าลืมไป follow Instagram แล้วก็ Facebook นะคะ เดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดนะคะ อาจจะเป็นช่วงเดือนเมษายนนะคะ เดี๋ยวว่าจะมาไลฟ์สดดูดวงบ้างพูดคุยบ้างยังไงก็อย่าลืมไปกดติดตาม Instagram นะคะ แล้วก็ Facebook ค่ะ นึกถึงหน้าเขาคนนั้น ทวนคำถามในใจ เขาจะกลับมาไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำนายดวงกันเลยนะคะ เขาจะกลับมาไหมนะไพ่ใบแรกนะคะ The High Priestess ขออนุญาตวางไพ่นิดหนึ่งนะ Six of Wands ค่ะ โอเค The Fool ขออีก3ใบนะคะLove at first sight นะคะ โอเค สำหรับ ความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานี้นะ มีความรู้สึกว่า คุณทั้งคู่เลิกลากันหรือว่ามีปัญหากันจริงๆ เพราะมีในเรื่องของสถานการณ์ความเสียใจนะคะ แล้วก็เหมือนความรู้สึกของเขาในตอนนี้เนี่ย เขาเหมือนกำลังขอพรนะคะ หรือว่า กำลังอยากที่จะ กลับเข้ามา sharing กลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เขากำลังทบทวนนะคะ กำลังแบบฟังเสียงหัวใจของตัวเขาเองนะคะ นั้นเดี๋ยวครูอายขออีก2ใบ เดี๋ยวเราจะมาพูดเลยนะคะ ว่าเขาจะกลับมาไหม ขอ Oracle เพิ่มเติม2ใบนะคะ โอเค ขอ Oracle เพิ่มเติม2ใบ โอเค ชัดเจนแน่นอนนะคะ ไพ่ใบนี้เขามี passion จริงๆด้วยนะคะ ขออีก1ใบ เรามาดูกันนะ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะคะ ครูอายจะได้แบบพูด เคลียร์ทุกประเด็นเลยนะคะ ในเขาจะกลับมาไหม แต่ก็ต้องบอกว่าแนวโน้มของการกลับมากองนี้ เนี่ยมีประมาณ 80% ขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไม โอ้ คุณได้ไพ่ใบนี้อะค่ะ เนี่ย คนเก่าๆของคุณยังคิดถึงคุณนะคะ capture ไหมอะ ตอบได้เลยว่ากลับมา 100% ตอนแรก 80 อันนี้เพิ่มให้นะคะ เพิ่มให้เป็น100ละ คือในการสับไพ่นะคะ เราจะไม่สามารถ โทษทีนะคะ เราจะไม่สามารถที่จะแบบล่วงรู้ได้เลยนะว่าไพ่ที่ออกมา จะตอบคำถามในหัวข้อนี้ได้ชัดเจนมากน้อยเพียงใดนะคะ แต่เมื่อเปิดขึ้นมาเนี่ยกระจ่างชัดเจนนะคะ ความในใจของเขาอะ ยังมีคุณอยู่นะคะเขามองว่าคุณเป็นรักแรกพบนะคะ เนี่ยคุณเป็นรักแรกพบนะคะเขาไม่เคยเจอใครที่สดใสน่ารักเหมือนคุณ ถึงแม้ว่าเวลามันจะผ่านไปเนิ่นนานเพียงใด ความรู้สึกของคุณนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีกับคุณมันก็ยังอยู่นะคะ ทีนี้สิ่งที่เขาอยากจะ take action ต่อไปนะคะเขากำลังวางแผนเนี่ยเขากำลังวางแผนที่จะกลับเข้ามาทำให้ความสัมพันธ์นี้ไฟลุกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้ค่ะมันต่อติดอีกครั้งหนึ่งนะคะ เขารู้แล้วนะคะว่าการจากลามันทำให้เขาเศร้าเพียงใด เขารู้แล้วนะคะว่าคุณคือคนสำคัญความรักนะคะเมื่อมันไม่มีอยู่มันทำให้เขาอะค่ะค่อนข้างที่จะแบบ ไม่มีความสุขในชีวิตสักเท่าไหร่หรือเรียกได้ว่าเมื่อไม่เสียคุณไปอ่ะเขาจะไม่รู้เลยนะคะว่าเขาอ่ะรักคุณตอนนี้ครูไอมองว่าความรู้สึกของเขามันชัดเจนขึ้นในหัวใจแล้วนะคะ อะไรก็ตามแต่ ถ้า ยังมีความรู้สึกอยู่คุณจะไม่มี วันนะคะที่จะหลีกหนีความรู้สึกที่แท้จริงของคุณได้ก็เหมือนกับเขาที่ไม่สามารถนะคะที่จะหนีหัวใจตัวเองที่ยังรักคุณอยู่ ตอนนี้เหมือนเขาพยายามนะคะที่จะหาทางกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง หรือเรียกได้ว่าเสียงหัวใจของเขาอะค่ะมันพร่ำร้องมันเรียกร้องถึงแต่คุณนะคะเหมือนกับแบบเนี่ย เหมือนคุณไปหลอกหลอนเขาทุกคืนเลยนะคะ ตอนนี้วายมองว่า passion ที่มีกับคุณนะมันรุนแรงนะคะมันค่อนข้างที่จะแบบคือเขาไม่เคยคิดถึงคุณรุนแรงขนาดนี้อะเอาเป็นว่า มีความรู้สึกว่า ให้แบบกว้างๆเลยนะ1เดือนมากสุด1เดือนนับจากที่คุณมาดูอะนะคะ ใน1เดือนนี้ บางคนนะ ที่เข้ามาแล้วพลังงานตรงอะ อาจจะ48ชั่วโมงนับจากที่คุณดูคลิปนี้อีกรอบนะอาจจะ48ชั่วโมงหลังจากที่คุณดูคลิปนี้ มีการติดต่อจากเขาคนนั้นแล้วก็เป็นไปได้ นะ เพราะว่าพลังงานตรงนี้ชัดเจนเคลียร์คนเก่ากลับมาแน่นอน 100% นะคะแต่ก็ต้องบอกว่าการดูดวงของเราเป็นแบบ general reading กว้างๆนะคะอาจจะมีที่ตรงกับคุณหรือว่าไม่ตรงก็แล้วแต่แต่คุณสามารถที่จะ attraction ดึงดูดได้ นะคะ เนี่ยอย่างที่วายบอกคิดอย่างไรเป็นอย่างนั้น คุณรู้ดีที่สุดแล้วเพื่อนๆที่มาเลือกคุณเป็นคนมีเซนส์ อะไรก็ตามแต่นะขอให้คุณเชื่อมั่นในเซนส์ของตัวคุณเอง สิ่งที่สัมผัสได้อะค่ะ เหมือนเขาอยากมีเวทมนต์นะคะ เขาอยากที่จะแบบ ให้มันมีสถานการณ์บางอย่าง เข้ามาแล้วทำให้คุณกับเขาเนี่ยได้เคลียร์ใจกัน หรือถ้าไม่มีจริงๆอ่ะเขากำลังวางแผนนะคะ วางแผนที่จะกลับเข้ามาง้อคุณ กลับเข้ามาขอคืนดี และหลังจากนั้นกวายมองว่าเขาได้บทเรียนเนี่ยเขาได้บทเรียนแล้วนะคะว่าการเสียใจ นะคะเขารู้แล้วเขารู้ความรู้สึกของเขาแล้ว ตอนที่คุณไม่อยู่อ่ะเขาเศร้ามากขนาดไหน เมื่อเกิดความเศร้านั่นแสดงว่าเขารักคุณ หรือเรียกได้ว่าเสียงหัวใจเขาดังชัดเจนว่าเขารักคุณ มันเลยไม่มีเหตุผลอะไรนะคะ ที่จะทำให้เขาทิ้งคุณไป ดังนั้นโอกาสที่เขาจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง มีมากนะคะ อย่างที่บอกว่า passion ความคิดถึงมีมากมายเลยนะคะ คุณจะได้รับความชัดเจน เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณบวกลบไม่เกิน1เดือนนะคะ คุณสามารถที่จะดึงดูดคลิปนี้ได้ หรือบางคนนะคะ คุณกับเขา หลังจากจบคลิปนี้ไม่เกิน 48 ชั่วโมงนะคะ จะมีการ take action จะมีการติดต่อ จะมีการขอกลับ เข้ามาในชีวิต จะมีการติดต่อจากเขาคนนั้น หรือเข้ามาขอโอกาสจากคุณแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นเรื่องราวสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่1ในหัวข้อเขาจะกลับมาไหมนะคะ หลายๆคนนะคะที่ฟังคลิปนี้ ถ้าคุณมีความรู้สึกว่า นี่แหละคือคลิปของคุณนะคะ คุณยอมรับ เขียนลงไปได้เลยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนแฮปปี้มีความสุขนะคะ โดยเฉพาะสมหวังในสิ่งที่คุณต้องการในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Gypsy By Kru Ai เช่นเดิม คลิปนี้เป็น Pick a Card เลือกไพ่หาคำตอบได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ วันนี้เราจะใช้เป็นทาโร่แล้วก็ไพ่ Oracle Card เขาจะกลับมาไหมนะคะ เขาจะกลับมาไหม แน่นอนก็เป็นคนที่หายไป อาจจะไม่ได้คุยหรือว่าเลิกลากันไป วันนี้เราจะมาเจาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นการทำนายดวงเป็นแบบทั่วไป General Reading อาจจะมีที่ตรงหรือว่าไม่ตรงนะคะ ลองเปิดใจรับฟังดูก่อน สำหรับกล่องที่2 ขออนุญาตอ่านตามหน้าไพ่นะคะ เอาละค่ะ นึกถึงหน้าเขาได้เลย นึกถึงหน้าเขาได้เลยนะคะ วันนี้ฮวายจะขอ ใช้ไพ่ ทาโร่ และ Oracle Card ในการอ่านให้ฟังนะคะ นึกถึงหน้าเขาได้เลยค่ะ ไพ่เกิดขึ้นอย่างไร ขออนุญาตอ่านตามแบบนั้นนะคะ นึกถึงหน้าเขาได้เลยนะ เอามาดูกัน ใบแรก Strength ค่ะ ใบที่2เป็น8ดาบ Page of Pentacles ค่ะ อัศวินไม้เท้า มองเห็น4ใบนี้นะคะ มีความเชื่อมโยงกันจริงๆ เดี๋ยวขอพูดให้ฟังนิดหนึ่งก่อนที่เราจะไปสู่สำรับอื่นนะคะ วันนี้จะใช้หลายสำรับมาก มีความรู้สึกว่า คือตัวของเขาอะ มีการอยากจะปลดพันธนาการตัวเองแล้วนะคะเนี่ยนะคะอยากที่จะให้ตัวเองเป็นอิสระนะคะ อยากที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อให้ความรักนี้ยังคงอยู่ และไพ่ใบนี้ชัดเจนนะคะ นะชัด เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ Page of Pentacles เนี่ยให้ดูหน้าไพ่ Page of Pentacles นิดหนึ่งเนาะ เหมือนกำลังอยากที่จะ ติดต่อนะ <laughs> ว่าติดต่อกำลังเคาะประตูบ้านเลยเนี่ยกำลังจะติดต่อคุณ มีข้อความบางอย่าง มีของบางอย่างมาให้คุณนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยอยากจะดูแลคุณด้วย สำหรับนี้นะคะ คุณมีความแตกต่างกัน อาจจะเป็นเชื้อชาติศาสนา นะ หรือแม้กระทั่งอายุการงาน กองที่2คุณมีความแตกต่างกันชัวร์ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณนะคะ หรือคุณเด็กกว่าเขา อะไรก็ตามแต่นะคะ สลับกันได้ ความสัมพันธ์ของคุณมีความแตกต่างกัน ทีนี้ Strength แล้วก็8ดาบตรงข้ามกัน เขาอยากที่จะ เอาชนะความเจ็บปวด อย่างนี้ดีกว่า เขาอยากนะคะ ที่จะอยากเอาชนะความเจ็บปวด อยากจะกลับไปหาในที่ที่เขาคิดถึง ก็เหมือนที่เนี่ย อย่างที่วายบอกเนี่ย ตอนนี้เหมือนเขามีแบบ feeling คิดถึงมากนะคะ แล้วก็อยากที่จะกลับมาทำให้ มันเกิดเหตุการณ์ดีๆ ทำให้มันเกิดเรื่องราวดีๆนะคะ มีความคิดถึงคุณค่อนข้างจะมาก อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ใบนี้บอกว่าอะไร ไพ่ใบนี้นะคะ บอกว่ามีโอกาสที่คุณทั้งคู่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ ใครก็ตามแต่ที่หายกันไปเนี่ย เมื่อไพ่ใบนี้ปรากฏแน่นอนว่าเขาจะต้องพยายาม take action กลับเข้ามาปรับความเข้าใจ หลังจากนั้นจะมีในเรื่องของการออกไปเที่ยวออกไปเดทด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขออีกหนึ่งใบ โอเค ไพ่ตกนะคะ ทีนี้ถ้ากลับเข้ามาแล้วนะคะ ถ้าคุณยังรักอยู่ คุณตัดสินใจได้เลยนะคะ บางสิ่งบางอย่างคุณสามารถที่จะตัดสินใจได้ แล้วก็ทำในสิ่งที่คุณคิดว่าดีที่สุดสำหรับคุณ ถ้าคุณคิดว่าการกลับเข้ามาในครั้งนี้ คุณมองแล้วว่าเขาดีกว่าเดิม ว่ามันสามารถที่จะไปต่อได้ ขอให้คุณไปต่อ แต่ถ้ามองแล้วว่ามันไม่คุ้มค่า กลับมาแล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ขอให้คุณช้าๆ แล้วก็อยู่ที่ตัวคุณนะคะ ค่อยๆเลือกเพราะว่าโอกาสที่เขาจะกลับมาสูงนะ วายบอกเลยว่ากองนี้เนี่ย มีโอกาสที่เขาจะกลับมา แต่อาจจะใช้เวลาภายใน 3 เดือนนะคะ อาจจะแบบ 1 เดือนขึ้นไป 2 เดือนขึ้นไปนะคะ อยู่ในช่วงของการวางแผนเนี่ย เพราะว่า strength กับ 8 ดาบ อาจจะไม่ใช่เร็วนี้ อาจจะไม่ใช่ 1 เดือนนี้นะคะ แต่ยังไงภายใน 3 เดือน เขาจะกลับเข้ามาแบบเซอร์ไพรส์เลยนะ ช่วงเวลานี้เหมือนมีปัญหาในชีวิตนะ หรือไม่ก็อาจจะยัง เป็นช่วงที่ไม่ค่อย เป็นช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสมที่เขาจะเข้ามาในชีวิตคุณเนาะ อาจจะมีปัญหาสุขภาพเรื่องงาน หรืออาจจะมีอะไรก็ตามแต่ที่เขาจะต้องทำนะคะ แต่หัวของเขาอะลืมคุณไม่ได้อย่างแน่นอน เพราะว่าพอเรามาขยายไพ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Page of Pen หรือว่า Knight of Wands นะคะ เนี่ยเขาอยากจะดูแลคุณ อยากที่จะติดต่อ อยากจะ contact อยากจะเทคหาคุณนะคะ everything feeling คือความรู้สึกของเขามีให้คุณอย่างมากมาย แล้วก็มี plan นะคะ ที่จะแบบพาคุณไปเที่ยว 2 ต่อ 2 ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าการตัดสินใจของคุณแล้วนะคะ ว่าคุณจะยังนะคะ คุณจะยังให้โอกาสเขาไหมนะคะ ขอดูไพ่ใบต่อไปเลยละกัน โอเค อันนี้คุณได้อะไร ความรู้สึกก็ขึ้นมานะคะ ความรู้สึกของเขามัน ล้นมากๆเลยที่มีกับคุณนะคะ สุขทุกข์เศร้าคิดถึงมากมายนะคะ อธิบายไม่ถูก แต่รู้แต่ว่าตอนนี้เขาคิดถึงคุณมาก เอาคุณออกจากหัวไม่ได้ คำนี้น่าจะชัดเจนที่สุดกับไพ่ใบนี้นะคะ คุณดูสิ เวลาที่เขาคิดถึงคุณเนี่ย มันตีวนบนหัวเขาไปหมดเลย เขาพยายามจะจัด balance สมดุลนะคะ อย่างที่บอกว่ากองนี้ยังไงก็กลับ แต่อาจจะใช้เวลาประมาณ take time ประมาณเดือน 2 เดือนขึ้นไปนะ อาจจะมีเรื่องของหน้าที่การงานที่ต้องไปสะสางให้เสร็จ หรืออาจจะมีปัญหาอื่นๆนะคะ ปัญหาส่วนตัวที่เขาไม่สามารถที่จะแบบบอกกล่าวคุณได้ เขาจะต้องไปทำให้มันสำเร็จก่อนนะคะ แต่ถ้าถามถึงในเรื่องของ emotion เขามีให้คุณมากมายทีเดียวนะคะ อาจจะใช้เวลาประมาณ 2 เดือนขึ้นไปนะคะ บวกลบไม่เกิน 3 เดือน คนที่คุณถามถึงมีโอกาสที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งอย่างแน่นอนนะคะ เรามาดูไพ่ใบสุดท้ายกัน การกลับเข้ามาในครั้งนี้นะคะ จะกลับมาด้วยความที่มีอารมณ์รักที่ค่อนข้างจะเต็มเปี่ยมนะคะ แล้วก็อาจจะช้านะคะ คุณอาจจะใช้เวลาเดือนถึง2เดือน ในการที่เขาจะกลับเข้ามาขอโอกาส ในการที่เขาจะกลับเข้ามาในชีวิต แต่พอกลับเข้ามาแล้วความสัมพันธ์ของคุณจะร้อนแรงหนังไฟนะคะ แล้วก็มีการพัฒนากันไปได้อย่างรวดเร็วนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ไพ่ต้องการอยากจะตอบคำถามคุณในหัวข้อนี้โอเค ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับ channel ของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Gypsy By Kru Ai คลิปนี้ Pick a Card เลือกไพ่หาคำตอบได้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ ในหัวข้อเขาจะกลับมาไหมนะคะ เขาจะกลับมาไหมตรงประเด็นเลย คนนั้น คนที่คุณอยากจะทราบคำตอบนะคะ หายกันไป คนที่เลิกกันไป คนที่หายกันไป อยากที่จะรู้จังว่า มีโอกาสที่จะ return กลับเข้ามาในชีวิตหรือเปล่านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย การทำนายดวงของเราอาจจะมีที่ตรงแล้วก็ไม่ตรง เพราะว่าเป็นการทำนายดวงโดยกว้าง general reading นะ ยังไงก็ลองรับฟังดูก่อนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็ต้องขออนุญาตอ่านตามหน้าไพ่ที่ปรากฏขึ้นในคลิปนี้ ตอนนี้นะคะสามารถที่จะนึกถึงหน้าเขาได้เลย เพราะว่าเรากำลังจะเริ่มต้นการทำนายดวงกันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกัน คนที่คุณนึกถึง จะกลับเข้ามาไหมนะคะ นึกถึงหน้าเขาได้เลยค่ะ คนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้ คนที่คุณนึกถึงอยู่ในตอนนี้ จะกลับมาไหมนะคะ หนึ่งดาบ ข้อความมีโอกาสได้รับข้อความ <laughs> ชัดเจนไหม เนี่ยค่ะ จดหมายข้อความนะคะ จากใครบางคน น่าจะเป็นเขา เริ่มต้นใหม่ สองไม้นะคะ คนนี้อาจจะเป็นคนที่หายจากคุณไปหลายเดือนนะคะ หรืออาจจะหลายปีก็ได้ คนคนนี้ต้องการอยากที่จะส่งข้อความมาหาคุณ นะคะ เหมือนมันกำลังเดินทางมาเนี่ย เหมือนเขากำลังคิดอยากจะทำอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาได้นะคะ เป็นคนที่ long distance relationship 9ถ้วย คุณมีความรู้สึกว่า ในช่วงเวลานี้คุณคิดถึงเขาไหมคะ คุณรู้สึกคุณสัมผัสได้ไหม ถ้าคุณสัมผัสได้อะ เนี่ยคุณมีในเรื่องของจิตที่สื่อถึงกันนะคะ ในห้วงเวลานี้เขาคิดถึงคุณมาก แล้วก็ต้องบอกว่าคุณและเขาเป็นคู่กัน เป็นคู่ที่เหมือนกับว่าคู่กันแล้วไม่แคล้วกัน Lucky in Love ในช่วงเวลานี้ดวงของคุณและเขา matching กันนะคะ คล้ายๆเป็น Soulmate Twin Flame ได้ เนี่ยภาพใบนี้จะชัดเจนนะคะ แล้วก็มีใบ clover เป็นใบสัญลักษณ์แห่งความโชคดีนะ เนี่ย เดี๋ยวคุณจะได้รับข้อความที่ทำให้คุณเซอร์ไพรส์ คุณจะได้รับข้อความจากเขาคนนั้นนะคะ แบบที่คุณก็ ไม่คาดฝัน เพราะว่าคนคนนี้เป็นคนที่แบบอาจจะหายไปจากชีวิตคุณนานมาก จนคุณแบบไม่รอแล้วนะคะ แต่ต้องบอกว่าเนี่ยเขากำลังจะ สารนั้นจดหมายนั้นคำพูดนั้น เขาคนนั้นกำลังจะถึงบ้านคุณละกำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะคะ แล้วก็ขออนุญาตดูหนึ่งดาบนะคะหนึ่งดาบตรงนี้มันเป็นลักษณะของจดหมายของสารนะคะ เนี่ย คุณกำลังจะได้รับข้อความนั้น เป็นข้อความที่เขาตั้งใจจะเขียนมาให้คุณ เป็นข้อหรือว่าเป็นการคุยกันผ่านโทรศัพท์นะคะ ที่เขาอยากจะขอโทษ ที่เขาอยากที่จะพูดอะไรที่เป็นความจริงในใจที่เขาอยากบอกคุณนั่นเองนะคะ ดังนั้นเมื่อ3ใบที่ปรากฏขึ้นมา มันมีพลังงานของการติดต่อสื่อสาร ความโชคดี Lucky in Love นะคะ แล้วก็ การเดินทาง การรอคอยจะสิ้นสุดลงแล้ว คนนี้กองที่3นะ จะเป็นรักระยะไกลได้ ต่างชาติต่างภาษา ต่างจังหวัดได้ หรือคนที่เลิกลากันไปหลายเดือนแล้ว หรืออาจจะหลายปี อาจจะเป็นปีแล้วก็ได้ เพราะมันมีในลักษณะของความห่างเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็เร็วๆเนี้ย คุณกำลังจะ Lucky in Love แล้วก็คุณกับเขาอะค่ะ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ everything ทุกอย่างเลยนะคะ กำลังจะ เซตสถานการณ์ทำให้คุณได้กลับมาดีกันนะคะ คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน อ่ะ ขออีกหนึ่งใบ ไวเหมาะจัดไพ่เอียงไหมคะ ไม่เอียงนะ มาดูกันต่อ มีเวลาอยู่ด้วยกันจริงๆด้วยนะคะ เนี่ย คือเหมือนกับช่วงเวลานี้อ่ะจะเป็นช่วงเวลาที่จะได้แบบ เขาเรียกว่า ได้ปรับความเข้าใจกัน <laughs> นะคะ แล้วก็มีคำว่าแบบ you ด้วยนะคะ ข้างบนไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า เหมือนเขาอยากที่จะแบบขอเวลาได้อยู่กับคุณ2ต่อ2นะคะ เป็นช่วงเวลาที่จะได้แบบอยู่ด้วยกัน2ต่อ2กลับมาคราวนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมีความชัดเจนกับความสัมพันธ์มากขึ้น เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลย ขออีกสำรับหนึ่งนะคะ ขออีกสำรับหนึ่ง อ้าว เขาแอบชอบคุณอยู่อะ แล้วก็แบบเหมือนรักครั้งนี้อะค่ะ มันเป็นความรักที่ใช้ความพยายาม ใช้ความทรหดอดทนมาก ไม่ว่ามันจะมีอุปสรรค เชื้อชาติศาสนาวัฒนธรรม อุปสรรคในเรื่องของระยะทาง อุปสรรคในเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะ แต่เขาไม่เคยย่อท้อเลยนะคะ ต้องบอกว่าเขามี passion กับคุณมาก แล้วเขาก็ชอบคุณ ชอบคุณมานาน ชอบคุณตลอด ถึงแม้ว่ามันจะมีในเรื่องของ separation หรือว่าในเรื่องของการพลัดพรากจากกันไปมากขนาดไหนนะคะ เขาก็ยังแบบชอบคุณนะคะ ต้องบอกแบบนี้ว่า เวลาที่ไม่ได้คุยนะคะ หรือว่าเวลาที่ห่างกันไป คุณก็ยังเป็นคนที่เขาชอบอยู่ในใจเสมอนะคะ อันนี้จะเป็น แล้วก็อันนี้เป็นไพ่คำแนะนำนะคะ ในหลายๆคนนะคะ ต้องตัดสินใจให้ดีนะ ถ้าคนเก่าที่คุณยังรักอยู่เนี่ยกลับมาแล้วมีพฤติกรรมที่ไม่น่าไว้วางใจ คุณอย่าเพิ่งวางใจนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้กลับชัวร์นะคะ เขามี passion กับคุณแรงกล้ามากนะคะ อาจจะใช้เวลาภายในเดือนนี้นะคะ อย่างที่บอก หรืออาจจะเร็วๆนี้ก็ได้ มีการติดต่อสื่อสาร มีการกลับมาของเขาคนนั้น แต่ให้ระวังนิดหนึ่งนะคะ อย่าใจร้อน ค่อยๆดูไปนะ เพราะว่ามันก็จะมีบางคู่นะคะ ที่คนคนนี้เขาอาจจะยังแบบไม่ได้ไป เขาเรียกว่าไปจัดการเรื่องเก่าๆ ถ้าเขากลับเข้ามาในชีวิตคุณ เขาอาจจะนำพาปัญหาตามมาด้วยก็ได้ ยังไงก็ลองค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ ไพ่ใบนี้จะเป็นไพ่ของคำแนะนำ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อสิ จงมีศรัทธานะคะ จงมีความหวัง คุณกำลังจะได้รับการสนับสนุน support นะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ปาฏิหาริย์สิ่งมหัศจรรย์กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะ โอเค ครูไอมองว่าคุณกับเขาน่าจะเป็นในเรื่องของ past life relationship กันได้ ไพ่ใบนี้อีกความหมายหนึ่งนะ อีกความหมายหนึ่งนะ เพราะว่าคุณได้ Fate คุณได้ Fate ก็คืออีกความหมายหนึ่งของไพ่ใบนี้ น่าจะบอกว่าแบบ เหมือนถ้าเป็นคู่กันนะคะ ไม่ว่ามันจะมีปัญหา หรือเขาเคยทำให้คุณเสียใจมากขนาดไหนในอดีตเนี่ยไพ่ใบนี้หมายถึงว่า ถึงแม้ว่าเขาจะเคยทำให้คุณเสียใจมากมาขนาดไหนนะคะ แต่การกลับมาครั้งนี้คุณจะให้อภัยกันได้นะคะ เพราะว่าคุณมีความเชื่อมั่นศรัทธา หรือไม่คุณก็อาจจะเห็นว่าเขาเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงนะคะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ออกมา support แล้วแหละว่า คุณจะเจอแสงสว่างของทางออก ในเรื่องของเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ขอใบสุดท้ายค่ะ ขอใบสุดท้าย อ๋อ คุณเป็นคู่กันอยู่แล้วล่ะค่ะ เวลาที่ เรากับเขาเนี่ยค่ะมันผ่านช่วงเวลาความเสียใจห่างกันไปขนาดไหนนะคะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม คิวปิดหรือกามเทพจะแผงสอนให้คุณได้กลับมารักกันนะคะ ต้องบอกว่ากองนี้ชัดเจนมากๆ ขอให้คุณมีความเชื่อมั่นศรัทธา คลิปนี้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นจริงกับเรื่องราวของคุณได้ พิมพ์กดยอมรับเรื่องราวนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ไพ่บอก นั่นคือ สารบางอย่างจากเบื้องบนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการอยากให้คุณได้รับรู้นั่นเอง ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมแล้วก็รับฟังเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ